วันนี้จะมารีวิวในส่วนของดีบูนผงนะครับให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ รูปกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งปรับปรุงใหม่นะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยทานแบบกล่องเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังมั่นใจได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าสารสกัดยังคงเหมือนเดิมนะครับ บางท่านอาจจะเรียกว่าดีบูน-ดีบูเน่นะครับ ก็คือตัวเดียวกันนี่แหละครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ในส่วนของสารสกัดข้างกล่องนะครับ ก็ระบุไว้ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ มีสารสกัดถึง 7 ชนิดนะครับ เข้มข้นนะฮะสารสกัดนวัตกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้เลยนะครับ เลขที่อย.นะครับ ระบุไว้ชัดเจนนะครับ สถานที่ผลิตและจัดจำหน่ายนะครับ ก็ระบุไว้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับ ว่าวันนี้ดีบูนจะสามารถจะช่วยเรื่องกระดูกและข้อของท่านได้อย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมนะครับ ข้อเข่าอักเสบนะครับ เสียงดังในข้อก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะครับ เสียวแป๊บตามข้อนะครับ ก็วันนี้ก็ช่วยได้ข้ออักเสบต่างๆ ช่วยได้หมดเลยนะครับ เส้นตึงนะครับ กระดูกทับเส้นก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ1กล่องมีทั้งหมด5ซองนะครับ1กล่องมีทั้งหมด5ซองก็สามารถที่จะชงทานหลังอาหารเช้านะครับ เพียงวันละ1ซองเท่านั้นนะครับ ก็ 1-2 กล่องนะครับ ก็อาการของท่านก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นให้ท่านมั่นใจได้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจัดจำหน่ายมาแล้วเกือบ10 ปีนะครับ มีลูกค้าที่ทานแล้วดีขึ้น แล้วก็เกิดการบอกต่อซื้อซ้ำนะครับ แล้วก็ให้ความมั่นใจกับดีบูนของเรานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านลองเปิดใจนะครับ ในส่วนของการใช้ดีบูนในการที่จะช่วยฟื้นฟูดูแลอาการกระดูกของข้อของท่านเองและคนที่ท่านรักนะครับ
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดี ช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อ มีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา